สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสีสวยๆเลยจ้า ในราคา 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ มีตั้งแต่ต้นเล็ก ต้นกลางแล้วก็ไปยันต้นใหญ่เลยเนาะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 บ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า ไงก็อย่าลืมเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ ทางบ้านคนมือบอนเราลงคลิปก็จะได้มีการแจ้งเตือนไปทางผู้ชมเนาะ ทางบ้านคนมือบอนเราก็ยังมีปุ๋ยหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ บอกทุกคลิปเลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะที่ว่าบอกกันทุกคลิปเลย เรามาเจอกับบอนสีต้นที่หนึ่งกันได้เลยจ้า เจอกับบอนสีต้นที่หนึ่งเลยจ้า ประเดิมต้นแรกก็หน้าหวานมาเลยเนาะเอาสายหวานมาเลย สวยๆเลยจ้า มีสองต้นเนาะในหนึ่งกระถางจ้า 50 บาทเนาะ ค่าส่งเหมาเหมาแบบโอนก็ 70 บาทนะจ๊ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ 100 บาทจ้า ต้นที่สองจ้า โอ้โห กี่ต้นเนี่ย ไม่รู้กี่ต้นเลยมากมาย เป็นทรงพุ่มเลยเนาะ เอาไปเลี้ยงทรงพุ่มได้เลยจ้า ต้นที่สองนะจ๊ะ หนึ่ง สามต้นเนาะ สามต้นในหนึ่งกระถางจ้า เราไม่ได้เสริมดินเนาะ ต้นเขาไม่ใช่ว่าเตี้ยเนาะเขาอยู่ต่ำ นี่นี่ดูดูดูนี่นี่เนาะ นี่ต้นเขาสูงอยู่ประมาณนี้เนาะ เราดันดินขึ้นมาให้เห็นเนาะ ต้นที่สองนะจ๊ะ สี่ต้นนู่น ต้นที่สามจ้า เป็นบอนทรงช้อนเนาะ ใบช้อน สวยๆเลย ทรงถ้วยน้ำพริกจ้า เบอร์ที่สามเนาะ มีสองต้นนะจ๊ะ ในหนึ่งกระถางจ้า ต้นที่สี่โอ้โห สายเข้ม มีลูกแล้วเนาะ ทรงพุ่มเลยจ้า ห่วงใบมากเลย ไม่ยอมทิ้งใบเนาะ ต้นที่สี่นะจ๊ะ 50 บาทเท่านั้นเนาะ สวยๆเลย ต้นที่ห้านี่ต้นนี้อย่าพลาดเลยนี่ดูสองใบที่เขาออกมาใหม่นี่เนาะ ดูเขาสวยมากเลยเขาเข้มมากเลย แล้วก็หลอดใหม่โผล่แล้วเนาะต้นที่ห้านะจ๊ะ สายเข้มต้องเข้าแล้วเนาะ ต้นที่หกจ้าไม่ยอมแพ้ความเข้มเนาะ ตามด้วยความเปิดเลยสวยๆจ้า สวยมากเลยเนาะ ต้นที่เจ็ด สายเข้มเนาะชุดนี้สวยมากเลยสีแดงเนาะ ใบแดงก้านดำเลยจ้า เมื่อวานนี้ เมื่อวันเสาร์ตลาดนัดที่ชัยนาทเนาะเอาไปขายขายดีมากเลย สายเข้มสายดุคนชอบเล่นกัน ต้นที่8นะจ๊ะ มีสองต้นเนาะในหนึ่งกระถาง ดูใบเลยเนาะสวยๆเลยจ้า ต้นที่8นะจ๊ะ ต้นที่9จ้า ดูความสวยของเขาเนาะจะมองไม่ค่อยชัดด่างประคาบเนาะต้นนี้เนาะ ต้นที่9นะจ๊ะ สีชมพู ด่างๆเลย เว้นช่องไว้ให้น้ำมันหยดหน่อย ต้นที่10จ้านี่ต้นนี้สวยจริงดูใบเขาเนาะเป็นบอน ใบไทยเนาะ สองต้นเนาะในหนึ่งกระถางเดี๋ยวดูให้ดีก่อนสองไม่สองนะจ๊ะ สวยมากเลย สายเข้มเนาะกระดูกดำ ต้นที่10จ้า ต้นที่11โอ้โห3ต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางเนาะ ต้นที่11จ้า นี่อะไรดำๆ กิ่งไม้เนาะ สวยๆเลยจ้าต้นที่11นะจ๊ะ ต้นที่12ไม่ยอมแพ้เลยกระถางโน้น2ต้นกระถางนี้3ต้นจ้า แตกหน่อมาเต็มเลยเนาะต้นที่12นะจ๊ะดูใบล่าสุดเขาเนาะยังสวยเลย ต้นที่13จ้า โอ้โหสวยจริงๆเนาะต้นนี้ต้นที่13เนาะ ใบเข้มมากเลย สวยมากเลยจ้าต้นที่13นะจ้า ต้นที่14จ้า โอ้โหสวยจริงๆต้นนี้เป็นบอนใบยาวเนาะดูใบล่าสุดเขาเข้มมาแล้วสีมาชัดเจนเนาะ ต้นที่14นะจ๊ะ50 บาทเนาะ สวยเลยจ้า มีสองต้นเนาะนี่สองต้นนี้นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งต้นที่14นะจ๊ะ ต้นที่15นะจ๊ะ สวยเลย ดูลายของเขาเนาะถึงต้นจะเล็กแต่โอ้ดูลายเขาสวยมากเลยต้นที่15เนาะ50 บาทเท่านั้นจ้าเปิดด่างมาแล้วเนาะสวยๆเลย ต้นที่16จ้า ความสวยของเขาเนาะ ใบแดงเนาะ หน้าเปรอะๆเลยสวยๆเลยจ้าต้นที่16นะจ๊ะ ต้นที่17จ้า สายด่างเนาะอันนี้ต้องสายด่างเนาะอันนี้เป็นบอนผ่าหัวนะ เขาเสถียรแล้วเนาะลายเขาเสถียรแล้ว สวยมากเลยต้นที่17นะจ๊ะความด่างเขามาเต็มเลยเนาะ ต้นที่17จ้า ต้นที่18โอ้ถ้าใครพลาดต้นนี้ถือว่าพลาดเลยเนาะ ต้นที่18นะจ๊ะ ถึงเขาจะไม่มีลายไม่มีอะไรแต่เขาแดงได้สวยมากเลยแดงทั้งใบแดงทั้งก้านแล้วดูใบเขาเป็นทรงใบหยักเนาะสวยจริงๆ ต้นที่18นะจ๊ะ ต้นที่19จ้า สายเปรอะเนาะ หน้าเปรอะเปอะเลย เขียวเปอะเนาะแดงเลือดนก สวยจริงๆต้นนี้ บ้านคนมือบอนเขาชอบมากเลย ดอกไอ้บอน สีแบบนี้เนาะเขาบอกแปลกดีต้นที่19นะจ๊ะ ต้นที่ 20 จ้าโอ้ดูใบล่าสุดของเขาเนาะ แดงแป๊ดเลยเห็นไหมนี่ดูใบนี้เนาะหลอดใหม่มาแล้วจ้า ต้นที่ 20 นะจ๊ะ ต้นที่ 21 ใหญ่โตมโหฬารเลยเนาะใบใหญ่มากเลยสวยๆเลยจ้า แดงอันนี้แดงเปรอะเนาะ มีทั้งแดงเปรอะเขียวเปรอะเนาะ สวยๆเลยต้นที่ 21 นะจ๊ะ ต้นที่ 22 จ้า มีลูกแล้วเนาะ บอนถ้ามีลูกออกมาอย่างนี้แสดงว่าหัวเขาใหญ่แล้วเนาะ หัวเขาแข็งแรงแล้วเขาถึงให้ลูกได้เนาะนี่ต้นที่ 22 นะจ๊ะ มีลูกอยู่ข้างๆแล้วจ้าลูกก็สวยแล้วนี่เห็นไหมลูกก็สวยแล้วจ้า ต้นที่ 23 เปิดด่างแล้วจ้านี่ดูใบล่าสุดก่อนเนาะเปิดด่างยังสวยเลย ต้นที่ 23 นะจ๊ะ50 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่ 24 แดงแดงจมูกเขียวเนาะสะโพกเขียวพื้นแดงจ้าก้านแดงเนาะ50 บาทเท่านั้นจ้าแข็งแรงทุกต้นเนาะรากทะลุกระถางหมดแล้วนะจ๊ะ ต้นที่ 24 จ้า ต้นที่ 25นี่สายเปรอะจ้ะต้นที่ 25 เนาะ เปรอะดังๆเลย ต้นที่ 26 จ้า มีลูกและหนึ่งต้นจ้า ต้นที่31นะจ๊ะ ต้นที่32จ้า โอ้ตั้งฟอร์มกอได้เลยเนาะต้นนี้ ใบเยอะมากเลยอะ่ะดูจะมี2ต้นนะไม่ใช่เนาะต้นเดียว เดี๋ยวเป็นฟอร์มกอแล้วเนาะไปเปลี่ยนกระถางได้เลยจ้า ต้นที่32นะจ๊ะ ต้นที่33จ้า ความเปิดไม่ยอมกันเลยเนาะต้นนี้ เป็นบอนใบเยอะจริงๆสวยมากเลยอะ่ะ ต้นที่33นะจ๊ะ สวยจริงๆต้นนี้ ภาพเอาเนาะสวยจริงๆตะกล้องเน้นให้นิดนึง เน้นความสวยให้หน่อยนึงโอ้โหต้นที่36นะจ๊ะ ต้นที่37จ้า ใบใหญ่ใบโตเนาะ ไปดูเหอะใบนี่สองฝ่ามือนะต้นเนี้ย ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วจะใหญ่มากเลยเนาะ ต้นที่37จ้า ต้นที่38ไม่ยอมแพ้ในความใหญ่ความสวยเนาะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะนี่มันเปื่อดินเนาะเปื่อนั่นน้ำมันหยดใส่กัน ต้นที่37จ้าใช่ไหมโอ้38แล้วเนาะ สวยจริงๆต้นนี้แล้วแข็งแรงมากเลยใบยังหนาเลยอ่ะใบหนาตึ๊บเลยต้นที่38นะจ๊ะมีสองต้นใหญ่ๆเลย ต้นที่39จ้า สายหวาน สีเหมือนขนมอะไรนะสีสลิมเหมือนสลิมเลย ดูสีเขาเนาะ หลากหลาย ชมพูเขียวขาวแดง สองต้นในหนึ่งกระถางเนาะนี่แสดงว่าเป็นลูกกัน สวยมากเลยใหญ่จริงๆไปเปลี่ยนกระถางเนาะ ใส่กระถาง6กระถาง5นี่ยังสวยเลย แล้วแข็งแรงมากเลยเนาะ ใบเต็มเลย ต้นที่39เนาะ ต้นที่40จ้า สวยเลยเนาะ ใครชอบสไตล์นี้เนาะอย่าพลาดเลยเนาะใบยังใหญ่เลยจ้า หลอดใหม่มาแล้วเนาะเริ่มกลางแล้วหลอดใหม่กลางแล้วเนาะ สวยเลย นี่เห็นไหมนี่ ดูลายดูนั่นของเขาลายของใบเนาะ ต้นที่41จ้า สีแดงอันนี้แดงจริงๆเนาะ แดงไม่ใช่แดงเลือดนกเนาะแดงสดจ้าสีแดงสด สวยๆเลยโอ้โห บอนนะ แดงแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกเนาะส่วนมากจะเป็นแดงสีเลือดนกแดงเลือดหมูเนาะแดงเข้มๆแต่นี่ไอ้เขาต้นนี้เขาเป็นแดงสดเนาะ จมูกขาว สวยมากเลยแดงได้ใจ ต้นที่41นะจ๊ะ ต้นที่42จ้า ทรงพุ่มมาอีกแล้วทรงพุ่ม2ต้นใหญ่ๆใน1กระถางเนาะ นี่ ที่ดินเนาะที่ดินมันเปิดที่ใบ ต้นที่42จ้า สวยๆเลย3ต้นนู่นไม่ใช่2ต้น ดูความสวยของเขาเนาะ ต้นที่43นี่ต้นนี้ใหญ่โตมโหฬาร ดูใบ ยังใหญ่ แล้วก็มีลูกแล้วนะมีลูกนี่อยู่ข้างๆนี่ต้นใหญ่เหมือนกันลูกก็ใหญ่แล้วเนาะนี่ ต้นลูกสวยๆเลย ต้นที่43นะจ๊ะ โอ้ สวย สายแดงเนาะสายแดงใส่เปลือก ต้องรวบใบเข้ามาอย่างนี้เนาะนี่สวยๆเลยนะจ๊ะ ต้นที่44จ้า ใส่หวานเนาะใส่หวานตัวนี้หวานจริงๆจ้าแต่ใหญ่มากใบเยอะมาก ใบไม่ยอมเหี่ยวไม่ยอมทิ้งเลยอ่ะ ใส่หวานจ้าสวยๆเลยต้นที่44จ้า จบด้วยต้นที่45นะจ๊ะ สายเปรอะมาปิดท้ายคลิปเนาะ ต้นที่45นะจ๊ะ3ต้นใน1กระถางเลยจ้าซื้อไปนี่มีแต่คุ้มกับคุ้มเนาะ ไม่ได้มีต้นเดียวเนาะแต่ละกระถาง2ต้น3ต้นถึง4ต้นก็มีเนาะ เราไม่แงะออกจ้าคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะลูกค้าเอาไปตั้งพุ่มได้เลยจ้าสวยๆเลย50 บาทเท่านั้นจ้า จ้านี่ก็ทั้งหมดเลยเนาะ45ต้นจ้าในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะค่าส่งเหมา แบบโอนก็70 บาทเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็100 บาทจ้าจะสั่งกี่ต้นก็ได้เนาะเราไม่มีบวกเพิ่มยิ่งสั่งเยอะยิ่งคุ้มนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็สแกน QR code เนาะตรงมุมจอเลยจ้า ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 เนาะบ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า งั้นก็ยังลืมยังฝากอยู่เนาะฝากดึงใบก้ามปู หมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะราคาเราจะขึ้นไว้ใต้คลิปเนาะ วันนี้แม่แน่คนมือบอน ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเลยเนาะแต่พูดมากไปก็จะเลอะเทอะไปจ้ะ งั้น สวัสดีนะจ๊ะ